สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ ก็แอบรอมาสักพักหนึ่งนะคะ เค้กรู้ว่าทุกคนหลายๆคนก็คงรอเนาะ ตัวเองก็รอนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาอ่านเรื่องราวหรือว่ามาให้ไพ่เนี่ยเล่าเรื่องราวให้ฟังเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ของคนสองคนที่คบหาหรือมีการพูดคุยรู้จักกันมานาน นานหลายปี แค่ขอใช้คำว่าเป็นปีนะคะ ท่านใดที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ถึง ไม่ถึงปีอ่ะ เออ ก็คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณแน่นอน ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ของคนที่รู้จักกันมานาน มีการช่วยเหลือเกื้อกูล ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรค ผ่านการทะเลาะคืนดี ผ่านการ ผ่านสถานการณ์หลายๆอย่างในชีวิตมาเยอะค่ะ ผ่านมาด้วยกัน อาจจะเป็นคนที่คบหากันรู้จักกันในฐานะเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้แต่อยู่ในชีวิตกันและกันมานาน แค่ขอใช้คำว่าเกิน อ่าใช้คำว่าไม่ต่ำละกันไม่ต่ำกว่า สามปีต้องเป็นเลขคี่นะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ค่ะ อายุ อายุความสัมพันธ์ อืม ก็ ตัวเขานะคะ energy ของตัวเขาในตอนนี้เนี่ย เขา ทำงานหนักมากนะคะ เค้กไม่แน่ใจว่าเป็นการ การทำงานหนักในที่นี้คือ ถ้า ถ้ามองตามภาษาเค้กนะ เค้กมองว่าในมุมมองเค้กคือการทำงานหนัก งานคืองานจริงๆเลย ทำงานหนักไม่มีเวลา มีเวลาน้อย ดูแลตัวเองก็ไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาเลยนะคะ แต่ถ้ามองในอีกมุมนึง เขาอาจจะ กำลังทำงานในความสัมพันธ์นี้หนักมาก แล้วเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เหนื่อยจังเลยวันนี้เหนื่อยจังเลย เมื่อวานก็เหนื่อย พรุ่งนี้ก็น่าจะเหนื่อยอีกเหมือนกัน นี่คือความรู้สึกของเขา คนคนนี้เป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนธาตุดิน มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เป็น พฤษภกันมังกร นะคะ ในขณะที่ energy ของตัวคุณเนี่ย ตอนนี้คุณอยู่ไม่ติดที่นะคะ อยู่ไม่ติดที่คือคุณอาจจะเดินทางบ่อยไปกินข้าวนอกบ้านทุกวันอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอยู่ไม่ค่อยติดที่นะคะ มีการเดินทาง มีการไปนั่นไปนี่ หรือว่าในหัวคิดอยากจะไปเที่ยววางแผนเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการโยกย้าย นะคะ คราวนี้ อืม ชัดเจนเนาะ ตัว energy ฝั่งคุณอาจจะเป็น ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ กรกฎ ธนู หรือกุม นะคะ กรกฎธนูหรือกุม กุม หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การ การเดินทาง การแบบไม่ได้อยู่กับที่ ไม่ได้อยู่นิ่งอ่ะ ไม่ได้ติดที่ ไม่ ไม่ได้อยู่เฉยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวเขาเนี่ย เวลาเขามองมาที่คุณสิ่งที่เขาเห็นคือ เห็นความทรงจำเก่าๆ เห็นภาพความสุขที่เคยมี เห็นคนที่เคยใช่ แต่ตอนเนี้ย ไม่ใช่แล้ว มีความผูกพันนะ มีความเป็นห่วง เขาเป็นห่วงคุณ แล้วก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่คุณเคยทำให้เขามีความสุข เรื่องดีๆที่เขาเคยทำให้คุณอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ มันมันนึกถึงแล้วมันเป็นความสุขในอดีตอะ ปัจจุบันไม่ได้รู้สึกมีความสุขแล้ว อืม ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาคุณมองไปที่เขาอะ คุณรู้สึกว่า เขานิสัยเหมือนเดิมเลยเนาะ เขาไม่เปลี่ยนเลยอะ เคย เจ้าชู้ยังไง หรือเคยคุยเจาะแจ๊ะ เคย เคยมีคนอื่น หรือเคย เคยทำ เคยทำยังไงเมื่อในอดีต ที่ผ่านมาหลายๆปี ก็ยังทำเหมือนเดิม นิสัยไม่เปลี่ยนเลย นิสัยเหมือนตอน เหมือนตอนสมมตินะ เหมือน เหมือนตอน ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ คุณ คุณมองว่าเขานิสัยไม่เปลี่ยนน่ะ นิสัยเขายังเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แล้ว พูดแล้วเตือนอะไรก็ ก็เหมือนเปลี่ยนเขาไม่ได้ อะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ ตัวเขานะคะ เวลาที่เขามองมาที่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตอนนี้เวลานี้เนี่ย เขารู้สึกว่ามันมาถึงทางแยก มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่สั่นคลอน มากๆ มีความทรงจำดีๆร่วมกัน ความผูกพันก็มี แต่น้อยลงทุกวัน จนตอนนี้เขา เขาไม่รู้เลยว่าเขา เขาควรจะเลือกทางไหนดี หรือว่ามันต้องตัดสินใจตอนนี้เลย ว่าควรจะ จะหยุดดีไหม ความสัมพันธ์นี้มันคอน มัน มันโคลงเคลงแล้วอะค่ะ มัน มันไม่มั่นคงแล้ว แล้วมันก็ เขามองไม่เห็นอนาคตของความสัมพันธ์นี้อะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ มองตรงข้ามเลยนะ คุณยังมีหวังในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่ามันเริ่มต้นใหม่กันได้ ที่ผ่านมามีปัญหาอะไรเยอะแยะก็ยังเริ่มต้นใหม่กันได้เลย เออ จะมา จะมา จบแค่ แค่เพราะ แค่เพราะปัจจุบัน ไม่อยากคุยกัน หรือคุยกันน้อยลง หรือไม่อยากมองหน้ากัน หรืออะไรเงี้ย คือคุณรู้สึกว่า มันไม่น่าจะจบลงแค่เพราะเรื่องแค่นี้ เพราะคุณอยู่กันมานาน รู้จักกันมานาน ยังไงมันก็เริ่มต้นใหม่ได้อะ อืม ประมาณนี้นะคะ ในขณะที่คุณมีหวัง เขาอะหมดหวังในความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเองรู้สึกว่า สิ่งที่นำมาสู่ความสัมพันธ์นี้นะ ที่ตัวเขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คือความเงียบ เขาไม่อยากพูดไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว ตอนเนี้ยเขาคิดอย่างเดียวเลยคือคิดหาวิธีที่มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด การจบการเลิกลาที่ดีที่สุด โดยที่คุณเจ็บน้อยที่สุด และเขาไม่ต้องสูญเสียอะไร นี่นะ มี มีสองวิธีนะ ไม่ใช่มีสองวิธี มีสองข้อที่เขาคิด คือคุณเจ็บปวดน้อยที่สุด และเขาไม่ต้องสูญเสียอะไร ซึ่งเขาพยายามคิดให้มัน มันเป็นเหตุเป็นผล และเท่าเทียมกันในเชิงที่ว่าถ้าเลิกลากัน ตัดจบกัน ย้ายบ้าน ออกจากกันแยกกันอยู่ คุณจะต้องไม่ ไม่เสียผลประโยชน์อะไร คุณจะต้องโอเค คุณแฮปปี้ เขาแฮปปี้ หรือจริงๆในสถานการณ์เนี้ยมันไม่มีใครแฮปปี้หรอก แต่ว่า เขาอยากให้คุณเสียใจน้อยที่สุด และตัวเขาเองก็ไม่ ไม่ ไม่สูญเสียอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้อ่ะ คือคุณทำอะไรก็ผิด พูดอะไรก็ผิด ทำอะไรก็คือ ก็คือ แย่ไปหมดอะไรเงี้ย ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง แย่ลง อืม คุณ คุณรู้สึกแบบนี้นะคะ ตัวเขานะ สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นความท้าทายหรือเป็นสิ่งที่ยากในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้ นั่นคือทำยังไงจะรักษาภาพพจน์หน้าตาชื่อเสียงของตัวเขาและ และหรือตัวคุณไว้ได้ ถ้ามีการเลิกลากันแยกกันจบตัดขาดความสัมพันธ์ไม่เป็นมิตรภาพต่อกันอีก ไม่เป็นเพื่อนอีก ไม่เป็นสามีภรรยา ไม่เป็นแฟน ไม่เป็นคนรัก What people will say คนอื่นจะพูดว่ายังไง มันจะต้องไม่เสียหาย มันจะต้องไม่มีใครถูก ถูกต่อว่าถูกตราหน้าหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คือทำยังไงให้มันจบสวยที่สุด อืม ในขณะที่ตัวคุณ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยากสำหรับคุณ นั่นคือการหยุดถามคำถาม หยุดถามหาเหตุผล มันยากสำหรับคุณเหลือเกินในเชิงที่แบบ ทำไมเราถึงเลิกกันนะ ทำไมความสัมพันธ์นี้มันต้องจบ ที่ผ่านมามันยังผ่านมาได้เลย ทำไม ทำไม คือ คือคุณรู้สึกว่ามันยากจังเลยที่ต้องหยุดตั้งคำถาม หยุดหาคำตอบอะไรเงี้ยมันยาก เพราะเหมือนกับคุณอาจจะยังทำใจไม่ได้ แล้ว แล้วคุณก็ไม่เข้าใจและไม่อยากที่จะเข้าใจสถานการณ์ที่มันเป็นไปในตอนนี้ อืม ในขณะที่คุณตั้งคำถามยิงคำถามไป เขาเงียบ เขาไม่ตอบ แล้วเขาบอกว่าหยุดพอ พอแค่นี้ หยุดได้แล้ว ในขณะที่คุณก็คือคุณอยากได้คำตอบ คุณอยากรู้ ทำไม ทำไม ทำไมมันถึงแก้ไม่ได้ ทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เงี้ยค่ะ อืม สิ่งที่ สิ่งที่ตัวเขา ต้องการและอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในความสัมพันธ์นี้ เฮ้ย แปลกว่ะ เป็นไพ่สี่ไม้อ่ะ สิ่งที่เขาต้องการ แสดงว่าเขาเจอเนื้อคู่ของเขาเหรอ แค่อ่านแบบนี้แล้วกันนะคะ เขาเจอเนื้อคู่ ของเขาที่เป็น Soulmate เป็นคู่แท้ เป็น Twinflame ของเขา ซึ่ง ซึ่งในที่นี้นะที่นี้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณ นะคะ เอ่อ เคก็มันเชื่อมต่อแล้วมันเชื่อมโยงกับ Pick a Card อี พี ล่าสุดอะ อี พี ว่ะ Pick a Card ที่ถามว่า เนี่ยล่าสุดเดี๋ยวเค้กแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ มันเชื่อมโยงกัน ใช่ มันเชื่อม มันเชื่อมโยงกัน สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยตอนนี้ เวลานี้ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ คือเลิกและจบกับคุณแบบตัดขาด แบบตัดขาดคือให้ให้ความสัมพันธ์มันจบอะค่ะ อืม อาจจะเป็นเพื่อนกันได้หรือใดๆ แต่ แต่ แต่ความสัมพันธ์แบบ แบบชู้สาว แบบฉันสามีภรรยา แฟนคนรักอะไรเงี้ยต้องจบ เพราะเขาจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนของเขา เนื้อคู่ของเขา Soulmate ของเขา นะคะ หรือ Twinflame พอไพ่สี่ไม้เนี่ยเป็นไพ่ Twinflame เลยนะ อืม เขามีคู่ของเขานะคะ เอ่อ มีอะไรเกี่ยวข้องกับเลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ดอะ เลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ด สิบสอง นะคะ ระหว่างคนคนนี้ ระหว่างเขาอะกับคนคนนั้น เออ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นที่มากที่สุดในความสัมพันธ์นี้คือการกลับมาคืนดี การเปิดใจพูดคุยกลับมาคืนดี อยู่กันเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นมิตรภาพเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม ซึ่ง ผลลัพธ์ของไพ่ในวันนี้อ่ะคือ The Tower มันต้องจบความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลง นะคะ เพราะว่า เขา เขาต้องไป เขาต้องไปคู่กับคนของเขาอ่ะ และ และใช่อยู่ว่าที่ที่อ่านมาเนี่ย คนที่ดูแล้วน่าจะเสียใจที่สุดคือตัวคุณ แต่ ก็อยากให้มองว่าคนเราอะค่ะ มาพบเจอวันหนึ่งก็ต้องจาก ไม่จากกันวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจจะต้องจากกันอยู่ดี ดังนั้นน่ะ ถ้าหากว่าคนสองคนอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกันแล้ว แล้วมันไม่แฮปปี้ มันก็อาจจะถึงเวลา ที่ต้องแยกย้ายกันไปมีความสุข ที่อื่น กับคนอื่น กับสถานที่อื่น กับงานอื่นๆนะคะ มันไม่มีประโยชน์ที่จะยื้อกันต่อไป มัน มันจะยิ่งทำให้ บรรยากาศในความสัมพันธ์เป็นพิษ แล้ว ท้ายที่สุดตัวคุณเองก็จะไม่ไม่มีความสุข ถ้าเกิดว่าเรารั้งหรือขอร้องให้ใครคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รักไม่ได้อยากอยู่กับเราให้เขาอยู่กับเราอะไรเงี้ย มัน มันไม่ work หรอกจริงๆ เค้กเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ นะคะ ก็ขอบคุณมากวันนี้ที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ